สงกรานต์ปีนี้อยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้องที่จังหวัดหนองคาย ปีนี้ก็เป็นปีที่สนุกอีกปีหนึ่ง และที่เห็นได้ชัดเจนที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือ Thee Danesan เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นอีกปีหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ น้อง Thee Danesan ของเฮานะคะ ปีนี้ก็อยู่หลังรถกระบะม่วนบักคัก นั่นเด้หลานน้อยอยู่ในรถ คนผู้นี้บ่ได้ออกมาเล่นนำ <laughs> เป็นเพราะว่ายังน้อยอยู่ อดไว้เด้อ ปีหน้าจั่งออกมาเล่นนำหมู่ นั่นล่ะค่ะ ตามคอนเซปต์เลย เด็กน้อยผู้หนุ่มผู้สาวก็จะอยู่ข้างหน้าจักหน่อยแหน่ ส่วนผู้มีอายุก็จะอยู่ข้างหลังจักหน่อยแหน่ <laughs> อ่ะ หยอก มันบ่แม่นจั่งซั้น แล้วแต่ตำแหน่งที่ว่าง เด็กน้อยเพิ่นมักอยู่ข้างหน้าก็ปล่อยเพิ่นอยู่ไปค่ะพี่น้อง Thee Danesan ก็มาในชุดลายสีสันสดใสค่ะปีนี้ ถือขันตักน้ำสีแดงไว้สาดหมู่สาดพวกนั่นล่ะค่ะ ปีนี้เพิ่นกำลังม่วนอีกปี แต่ว่าปีหน้าก็บ่รู้ว่าจั่งใดว่าเพิ่นสิอยากเล่นอีกบ่ แต่ละช่วงแต่ละวัยเด็กน้อยก็เปลี่ยนกันไปค่ะ พอใหญ่หนุ่มจักหน่อยแหน่ก็บ่ค่อยอยากเล่นน้ำ หรือบางคนก็มักเล่นน้ำจนฮอดใหญ่ฮอดเฒ่าก็มี <laughs> เป็นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่ข้างหลังสุดเป็นหยังคือต้องเรียงลำดับอายุ ฮึ <laughs> บ่เข้าใจ <laughs> นั่งคลุมผ้าคลุมหัวกันอยู่ ย้านน้ำปานนั้นติ แต่ว่าก็หากขึ้นเล่นน้ำ ผู้บ่าวไทโคราชก็มาเล่นนำค่ะปีนี้ คนน้อยคนใหญ่คนกลางก็มาครบทุกคน หลานสาวก็มาค่ะ มีแต่ผู้หุ่นงามๆ อันที่จริงแล้วก็บ่ต้องมาเว้ามาพากย์ก็ได้เด้ เพราะว่าให้ภาพเล่าเรื่อง <laughs> บรรยายบรรยากาศได้ดี เสียงเพลงอึกทึกครึกโครมบักคัก ก็ย้านลิขสิทธิ์เนาะ จั่งใดก็ขอปิดเสียงแล้วก็เว้าให้ฟังซื่อๆ สงกรานต์ปีนี้ก็ม่วนกว่าทุกปีอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีญาติพี่น้องมาค่อนข้างหลาย ปกติบางปีก็มาแหน่บ่มาแหน่ มื้อนี้เด็กน้อยเพิ่นก็ดีใจบักคัก ดีใจบักแฮง แต่ละหนุ่มเพิ่นก็ท่าคอยเจอกัน พอเจอกันแล้วเพิ่นก็ม่วนนำกัน เรื่องน้ำเล่นสงกรานต์ที่ใส่สาดกันนะ ถ้าน้ำบ่เย็นเพิ่นก็บ่มีแฮง เพราะฉะนั้นแล้วน้ำเล่นสงกรานต์จะต้องเย็นเจี๊ยบเย็นจัดแล้วก็เย็นคักๆ โอ้ย เว้าแล้วก็หนาวถึงทรวง มื้อแรกคุณแม่น้อง Thee Danesan ก็เล่นน้ำขึ้นหลังรถ แต่ว่าเจอของดีเข้าไป น้ำเพิ่นเย็นบักคักพี่น้องค่ะ เย็นจนมือสั่นโตสั่น มื้อที่สองน่ะขอลาบ๊ายบายบ่ไหวเด้อ ขอนั่งในรถ ตอนแรกก็บอก Thee Danesan ว่าเดี๋ยวหม่ามี้ออกไปลูก เดี๋ยวออกไปเล่นน้ำ ขอนั่งตั้งหลักจักหน่อยแหน่อยู่ในรถ บัดทีนี้นั่งไปนั่งมาเบิ่งทรงแล้ว โอ้ คือทรงมืดแล้ว บ่ได้ออกไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นตาหนาวคักอีหลี ความหนาวจากน้ำเย็นที่ใส่สาดสงกรานต์เนี่ยก็บ่ได้ย้านปานใดเด้ เด็กน้อยน่ะเพิ่นสู้อีหลี บ่ว่าแต่เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ก็สู้กันเข้าไปค่ะ ขอให้น้ำเย็นจัดไว้ก่อน สงกรานต์ปีนี้ยอมรับว่าม่วนแท้ๆ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปค่อนข้างหลาย เป็นปีมหาสงกรานต์ที่เพิ่นจัดยิ่งใหญ่อีกปีหนึ่งค่ะ หลังจากที่เฮาเล่นน้ำกันเทิงรถกระบะเสร็จแล้ว ตอนแลงก็จะไปต่อปาร์ตี้โฟมกันพุ้นเด้ บ่ธรรมดา เอาให้มันคัก เอาให้มันสุด โดนทีปีละเทื่อ ปีละหน ปีละครั้ง เว้าถึงเรื่องปาร์ตี้โฟม Thee Danesan ก็จัดไปเต็มๆ มื้อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มื้อที่สองนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เอาแล้ว เพิ่นเมื่อย เพิ่นก็จะไปเล่นบ้านลมของเพิ่น ผู้ใหญ่ก็ไปม่วนอีกแบบหนึ่ง เด็กน้อยก็ม่วนอีกแบบหนึ่ง เอาเป็นว่ากิจกรรมเทศกาลสำคัญแบบเนี้ยค่ะ ก็ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ม่วนส่ำกันหมด เสียดายบรรยากาศจริงเนาะ เสียงสาดน้ำ เสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวจากน้ำเย็น ม่วนแท้ๆ ม่วนอีหลีค่ะพี่น้อง เด็กน้อยก็บ่ได้ย้าน สาดน้ำใส่กันอย่างเดียว น้ำก็เย็น แน่นอนค่ะ ในประเพณีสงกรานต์แบบนี้ก็ม่วนสนุกมันกันในทุกๆ ปี แล้วเจอกันอีกทีปีหน้าเด้อ